นี้ด้านหน้านะครับนี่ด้านหลังจะมีแผ่นกาว เราก็ลอกแผ่นกาว ลอกแผ่นกาวออกให้หมดนะครับเสร็จแล้วตำแหน่งที่จะเจาะ เอาไปใส่ไว้ แล้วก็กดให้กาวมันยึดกับผนังให้เรียบร้อย นะครับทีนี้ก็ดึงออกมานี่พร้อมเจาะละ ดึงออกมา หน่อยนึงนะฮะให้มัน ให้มัน เข้ามาในหัวโฮซอหน่อยนึงฝุ่นมันจะได้ไม่กระเด็นออกมา ทีนี้เราไกด์เสร็จก็เอาแกนนำออก ปรับสว่านไปเป็น โหมด เจาะเหล็ก ครับ ดึงออกมานิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวแรงลมมันจะดูดฝุ่นเข้าไปอยู่ในถุงเองบิ๊กจับเป็นไงหน่อย เห็นไหมครับฝุ่นจะไม่มีเลย ทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะ เออกาวมันเหนียวดิ ผมว่ามันออกแบบมาให้ ใช้ได้หลายที